สวัสดีครับ เดี๋ยวครูหนุ่มจะมาดูการเก็บงานการนวดเท้านะครับ ว่าเราจะเก็บงานยังไงนะครับ อันนี้เรานวดข้างนี้เสร็จแล้วใช่ไหมอ่าข้างนี้เราห่อไว้ตั้งนานแล้วเราเก็บงานกันเลยนะครับ มาดูนะครับ ขั้นตอนการเก็บงานแล้วก็พาดไว้แล้วก็คลึงเลยนะครับ คลึงไปเลยนะครับ คลึงไปสัก สามถึงห้ารอบพอนะครับ อย่าให้โดนกระดูกนะหัวใจสำคัญมันนะ อย่าโดนกระดูกนะครับหัวใจสำคัญของมัน นะเสร็จแล้วพอเราทำเสร็จนะฮะคว่ำหงายอย่างเงี้ยนะเรียบร้อยเสร็จแล้วก็ บีบคลึงเอาใจเฉยๆพอนะครับ อ่า ถ้าเราอยากมีลูกเล่นนิดนึงเราก็อาจจะดันเข้าไปเก็บงานตรงนี้ปึ๊บนิดนึงชึบถ้าอยากลูกเล่นเพิ่มก็จับซ้อนส้นแบบนี้ เขาเหยียบที่มือเรากดวอร์มเพิ่ม อ่าโอเคไหมอันนี้คือถ้าเพิ่มเติมเสร็จแล้วก็วางลงมาเก็บงาน มาเก็บงาน อ่านวดฝ่าเท้าก่อนก็แล้วกัน อ่านวดบีบไปเลยฮะบีบไปเลย ถ้าพวกนี้ไม่จำเป็นต้องเรียงกันกับครูก็ได้นะคนไหนจะจัดแบบไหนก็ได้ขอให้มันอยู่ในองค์ประกอบเดียวกันหมด นะเสร็จแล้วก็มาเช็ดตามร่องนิ้ว แล้วก็ดึงเช็ดตามร่องนิ้วแล้วก็ดึงนิ้ววางมือประกบกันแล้วก็ดึงนะฮะ ดึง ดึงยืดดึงยืดนะอันนี้มันลั่นไปละเออ ดึงยืดดึงยืด เสร็จใช่ไหมครับแล้วก็นวดซับน้ำมันด้านบนก่อน นะครับอ่าน้ำมันบนเว้นหัวเข่าไม่ต้องนวดแรงนะครับบีบซับไปด้วยนะครับ จากนั้น จากนั้นนะครับก็นวดซับด้านล่างนะครับ อ่าเสร็จงาน นวดซับด้านล่างเสร็จเนาะจากนั้นก็เราก็มา ซับเสร็จหมดแล้วเราก็ มาดัน กดหมุนทุบ เรามาเก็บงานด้านนี้อ่าเราจะมาคลึงด้านข้างนี้ เอียงตัวมาคลึงนะครับ ระวังกระดูกอย่างเดียวพอนะฮะแล้วก็คลึงคลึงไปนะสามถึงห้ารอบถ่ายน้ำหนักตัวมานะครับ อย่าโดนกระดูกพอใช้ได้คลึงเสร็จแล้วก็มัดรวบนะครับมัดรวบก็คือการนวดแบบธรรมดาทั่วไปนี่แหละ อ่ามัดรวบไปนะครับ องศาเราไม่ตรงก็ได้เพราะว่าเราไม่ต้องการน้ำหนักเยอะแต่ถ้าเกิดต้องการน้ำหนักเยอะต้องตรงองศาให้ตรงนะครับ น้ำหนักพอดีก็ไม่ต้อง นะเสร็จแล้วก็มีดันเหมือนเดิมนะครับ ดันเหมือนเดิมอ่าถ้าอยากซ้อนส้นก็จับส้นแล้วก็กดวอร์มยืดได้นิดนึง อ่า อ่าเสร็จแล้วก็ออกมาเหมือนเดิม แล้วก็มานวดเท้าเหมือนเดิมใช่ไหมที่เราทำฝั่งนู้นใช่ไหมฮะ นวดเท้าอันนี้เอาหลายรอบก็ได้นะมันสบายนะท่านี้ บางทีที่คุณนวดมาทั้งหมดอาจจะไม่สบายเท่าท่าบีบอย่างนี้ก็ได้นะ เสร็จแล้วก็ดึงนิ้วนะซอกนิ้วเช็ดเรียบร้อยแล้วก็ดึงนิ้ว อ่าดึงนิ้ว อ่าดึงนิ้ว ดึงไปดึงไปทุกนิ้วเลย อ่าเสร็จแล้วก็ผ่อนคลายมานิดนึงเห็นไหมจากนั้นแล้วก็มีการซับน้ำมันด้านบนใช่ไหมครับเหมือนเดิมออกฝั่งนู้นนะ ซับด้านบนด้านบนตั้งแต่เหนือหัวเข่าไปเลยนะครับนวดซับไปเรื่อยๆ ซับจนรู้สึกว่ามันไม่มีน้ำมันติดเหลือแล้วตอนนี้นะครับอยู่บน ความลื่นก็จะหมดไปนะครับซับแล้วก็ซับด้านในด้านล่างด้วยนะ เออซับด้านล่างไป อ่า เรารู้สึกซับเสร็จหมดแล้วแล้วก็มาดึงดันเหมือนเดิมดึง กดหมุนทุบอ่า อ่าเสร็จแล้วก็ทาแป้งนะทาแป้งถ้าเกิดเขาจะทาแล้วก็ทาด้วยถ้าเกิดเขาไม่เอาเราก็ไม่ต้องทา นะสมมติว่าลูกค้าไม่มีปัญหาในเรื่องการทาแป้งก็ไม่แพ้ไม่อะไรก็เราก็ลูบนะลูบทาสวยๆอ่าทาให้ให้รู้สึกว่า เหมือนกับเราชโลมน้ำมันนะโอเคไหมฮะอันนี้เสร็จก็ทำอีกด้านหนึ่งเหมือนกันนะฮะ อ่า ลืมปิดฝามัน เสร็จแล้วก็ลูบเหมือนเดิมชโลมไปไม่ต้องไปอะไรมากนะฮะสบายๆเราเหมือนทำงานท่าพวกนี้มันเป็นท่าเบสิกที่เราจะใช้งานหมดเลย อ่าเสร็จแล้วใช่ไหมฮะ จบปิดท้ายงานก็กด สลับ อ่าเสร็จแล้วก็ดัน อ่าหมุน ดันกดทุบ ทุบด้านข้างด้วยแถม อันนี้แถมมานะ อันนี้ก็ดันกดหมุน ทุบด้านข้าง อ่า ปิดท้ายที่จริงก็ปิดท้ายตัวนี้จะสวยกว่านะ ปิดท้ายตัวนี้จะสวยกว่า อ่า เสร็จแล้วก็จบ สวัสดีแค่นี้นะครับ